สวัสดีนะคะ นักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ พบกับคุณครูเกตมณีนะคะ ในวิชาสุขศึกษานะคะ สำหรับเทอมนี้นะคะ เราจะเรียนวิชาสุขศึกษานะคะ ไว้เทอมที่สองเราเปิดเทอมนะคะ เปิดเทอมภาคเรียนที่สองเราจะเรียนกันในวิชาพละศึกษานะคะ แต่เทอมนี้เราเรียนสุขศึกษาไปก่อนนะนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้ว นักเรียนจะต้องสามารถแสดงพฤติกรรมนะคะ ที่เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติด้วย อ่านะคะ ก่อนการเรียนนะคะ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันบ้างนะคะ ในการปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ย นักเรียนควรรู้อะไรบ้าง สามสิ่งต่อไปนี้นะคะ ความหมายนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักความหมายว่าสุขบัญญัติแห่งชาติ มันเป็นยังไง มันมายังไง มันหมายถึงอะไร ตามจริงนักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ป หนึ่งนะ ครูก็สอนมาเรื่อยๆนะคะ แต่เดี๋ยวจะฟื้นความจำให้นักเรียน นักเรียนก็คงมีความรู้ เก่าๆบ้างนะคะ เรื่องที่สองนะคะ ที่เราจะต้องเรียนก็คือความสำคัญ ทำไมนักเรียนจะต้องปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ นักเรียนจะต้องรู้ความสำคัญของมันนะคะ และสุดท้ายนะคะ หลักสุขบัญญัติแห่งชาติมีอะไรบ้าง นักเรียนจะได้รู้วันนี้ค่ะ เรามาดูเรื่องที่หนึ่งเลย ความหมายสุขบัญญัติแห่งชาติ หมายถึงอะไรนะคะ อ่านว่าสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ หมายถึงข้อกำหนดพื้นฐานของเด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนทั่วไปที่พึงปฏิบัติอย่างเป็นประจำ เห็นไหมคะ พึงปฏิบัติอย่างเป็นประจำ สม่ำเสมอจนเป็นนิสัยนะคะ ส่งผลให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายจิตใจและสังคม นี่คือความหมายนะคะ อ่า หัวข้อต่อไปนะคะ หัวข้อที่สองนะคะ ที่เราจะรู้ก็คือความสำคัญของการปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาติ สำคัญยังไงนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ เป็นพื้นฐานในการสร้างเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง เพื่อให้สุขภาพกาย รวมทั้งสุขภาพจิตใจแข็งแรง มีสมรรถภาพในการเรียน มีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วยง่าย และปฏิบัติตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การมีสุขภาพที่ดีได้นั้นจึงต้องใส่ใจและปฏิบัติตามสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการดังนี้ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หนึ่งนะคะ ว่าด้วยเรื่องการดูแล รักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่สองนะคะ จะว่าด้วยเรื่องของการรักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันอย่างถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อต่อไปข้อที่สามนะคะ ว่าด้วยเรื่องในการล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่ายนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ว่าด้วยการ กินอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด ส่วนสุขบัญญัติแห่งชาติข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าว่าด้วยเรื่องการ งดสูบบุหรี่นะ เขาให้งดสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อต่อไปข้อที่หกนะคะ ว่าด้วย เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ก็ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ว่าด้วยเรื่องการป้องกันอุบัติภัยนะคะ ด้วยการไม่ประมาท สุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ ข้อที่แปดว่าด้วยเรื่องการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี สุขบัญญัติ แห่งชาติข้อที่เก้านะคะ จะว่าด้วยเรื่องการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ นะคะ แล้วก็สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สิบจะว่าด้วยเรื่องมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคมค่ะ อ่า เมื่อสักครู่นี้คะ เราเรียนในเรื่องของความหมายไปแล้ว ความสำคัญไปแล้ว ต่อไปเราก็มาเรียนในเรื่องของหลักสุขบัญญัติแห่งชาติทั้งสิบประการนะคะ ว่าแต่ในข้อเนี่ย แต่ละข้อมันจะมีอะไรบ้างนะคะ เราเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งอาบน้ำชำระร่างกายด้วยสบู่ น้ำสะอาดรวมทั้งบริเวณอวัยวะเพศเช็ดตัวให้แห้ง อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งนี้คุณครูเกตมณีก็ว่ายังน้อยไปนะคะ อย่างน้อยก็ต้องเพิ่มเป็นสองหรือสามครั้งก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ นักเรียนอยู่ที่บ้านมีเวลาว่างนะ ช่วงพักกลางวัน ช่วงกลางวันเนี่ย เที่ยงเที่ยงบ่ายๆ นักเรียนอาจจะ ร้อนก็สามารถอาบน้ำได้นะคะ และช่วงนี้ถ้าอาบน้ำบ่อยๆได้ก็ยิ่งดีนะคะ เราก็ยังอยู่ในสุขบัญญัติข้อที่หนึ่งอยู่นะคะ อ่า ส่วนต่อมานะคะ นักเรียนก็ต้องตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นนะคะ และดูแลรักษานิ้วมือนิ้วเท้าให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ควรสระผมด้วยยาสระผม ล้างผมด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด และเช็ดผมให้แห้งนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา หลังขับถ่ายควรทำความสะอาดโถส้วมและล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ อย่าลืมนะ แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นนะคะ ไม่สวม ใส่เสื้อผ้าซ้ำ และควรดูแลของใช้ส่วนตัวให้สะอาดอยู่เสมอ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่สองนะคะ ว่าด้วยเรื่องการรักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นการแปรงฟันอย่างถูกต้องนะคะ อย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะ และเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุด้วยก็ดีนะคะ แต่ถ้าจะเป็นสามครั้งได้ก็ดีนะคะ ก็คือเพิ่มในช่วงของอาทานข้าวเที่ยงนะคะ ก็จะแปรงฟัน ก็ได้ด้วยนะคะ สองถึงสาม ครั้งก็จะเป็นการดีนะคะ เรายังอยู่ในสุขบัญญัติในข้อที่สองกันอยู่นะคะ อ้าว ต่อไปนะคะ ไม่รับประทาน ขนมนะคะ ที่มีรสหวานจัดหรือเหนียวติดฟันเช่น ทอฟฟี่ ช็อกโกแลต เพราะจะทำให้ฟันผุและไม่ใช้ฟันกัดฉีกของแข็งหรือของเหนียวนะคะ ต่อไปให้นักเรียนตรวจสุขภาพปากและฟันเป็นประจำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง อ่านะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สามนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังขับถ่ายนะคะ มาดูว่าเราจะมีหลักในการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ก่อนการกินอาหารและหลังขับถ่าย หรือแม้กระทั่งหลังจากที่นักเรียนหยิบจับสิ่งของเครื่องใช้ที่มีฝุ่นละอองสกปรก รวมทั้งสารเคมีที่เป็นอันตรายแล้วเนี่ย นักเรียนก็ต้องรู้จักการล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาด คราวนี้นะคะ เราก็มาดูขั้นตอนการล้างมือที่ถูกวิธีนะคะ เพราะฉะนั้นการล้างมือก็ต้องมีขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ฝ่ามือถูกันนะคะ เราก็เปิดน้ำนะคะ พร้อมกับเทฟองสบู่ใส่มือนะคะ แล้วก็ท่าที่หนึ่งฝ่ามือถูกันนะคะ ท่าที่สองฝ่ามือถูหลังมือ และนิ้วถูซอกนิ้วตามภาพเลยนะคะ ท่าที่สามฝ่ามือถูฝ่ามือแล้ว ก็เอานิ้วถูซอกนิ้วเช่นเดียวกันนะคะ มาท่าที่สี่นะคะ ถูหลังมือ ถูฝ่ามือนะคะ ท่าที่ห้านะคะ ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือนะคะ ท่าที่หกก็ ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือนะคะ ดังรูปนะคะ แล้วก็ท่าที่เจ็ดนะคะ ถูรอบข้อมือนะคะ อันนี้ก็คือเจ็ดขั้นตอนในการล้างมือที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่สี่นะคะ เราจะพูดกันในเรื่องของการกินอาหารสุกสะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยง อาหารรสจัดสีฉูดฉาดนะคะ การเลือกซื้ออาหารที่สดสะอาดปลอดสารพิษ และซื้อ อาหารตามฤดูกาล หรือควรหาทานง่ายในท้องถิ่น เพื่อให้ได้อาหารที่สดมีคุณภาพดีและราคาไม่แพง ต่อไปนะคะ เราก็ควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ และหลากหลายเพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ ควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้ว เพื่อให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่านั่นเอง ต่อไปนะคะ ก็ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหาร ไม่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆนะคะ หรืออาหารประเภทหมักดอง อาหารที่มีสีสันฉูดฉาดและอาหารที่ปิ้งย่างจนไม่เกรียมอย่างนี้ก็ไม่ควรรับประทานค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ห้ากันแล้วนะคะ พูดในเรื่องของ งดสูบบุหรี่ งดดื่มสุรา งดสารเสพติดการพนัน และการสัมสอนทางเพศนะคะ ก็หมายความว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดทุกประเภทเลยนะคะ ด้วยการไม่คิดทดลอง ไม่เชื่อคำชักชวนของเพื่อน รวมทั้งไม่เล่นการพนัน และไม่ใกล้ชิดกับผู้เล่นการพนันเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ ก็ควรปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมไทย ผู้ชายต้องรู้จักให้เกียรติผู้หญิง และผู้หญิงก็ต้องรู้จักรักนวลสงวนตัว ไม่ชิงสุกก่อนห่ามนะคะ ไม่ริรักในวัยเรียน ต่อไปนะคะ เราก็มาดูสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่หกนะคะ ว่าด้วยการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ทุกคนในครอบครัวนะคะ รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองเมื่อมีปัญหาต้องร่วมกันแก้ไข โดยยึดหลักประชาธิปไตยในครอบครัวนะคะ รู้จักช่วยเหลือกัน เช่น ช่วยกันทำงานบ้าน ดูแลกันเมื่อยามเจ็บป่วย นะคะ บางทีนะคะ ทุกคนในครอบครัวก็ควรทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำบ้างนะคะ หรือจัดให้มีโอกาสพิเศษในครอบครัวต่างๆ เช่นงานวันเกิด วันจบการศึกษา ทำกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา นอกจากนี้ควรมีความรักความห่วงใย มีน้ำใจและเอื้อเฟื้อต่อกันภายในครอบครัวของตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูหลักสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่เจ็ดนะคะ ว่าในเรื่องของการป้องกันภัยนะคะ ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาททำอย่างไรบ้างเนี่ยเรามาดูกันนะคะ หนึ่งนะคะ นักเรียนก็ควรจัดบ้านเรือนให้สะอาด มีระเบียบ ดูแลรักษาอุปกรณ์และเครื่องใช้ ภายในบ้านให้อยู่ในสภาพดี ให้ระมัดระวังการใช้เครื่องไฟฟ้าและกิจกรรมที่ต้องใช้ไฟนะคะ ต่อไปนะคะก็ ปฏิบัติตามกฎจราจรและกฎระเบียบของสถานที่ต่างๆนะคะ ไม่เข้าไปอยู่หรือเล่นในสถานที่ที่เป็นอันตราย ต่อไปนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่แปดนะคะ เราจะพูดกันในเรื่องของการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ทำอย่างไรกันบ้าง ก็คือหนึ่งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งก็ควรเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับเพศและวัยด้วยนะคะ นักเรียนอยู่ในวัยไหนก็ต้องให้เหมาะสมกับวัยตัวเองนะคะ เล่นให้เหมาะสมกับเพศของตัวเอง ไม่ใช่ผู้ชายไปเล่นตุ๊กตาผู้หญิงไปปีนต้นไม้ไม่ได้เลย และก็วัยนะคะ ให้เหมาะสมกับวัยก็คือเราเป็นคนตัวเล็ก นะคะ ไปเล่นกับพี่ตัวโตๆได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้อง อ่า เวลาเล่นกีฬาหรือเล่นอะไรก็ต้องอยู่ในระดับรุ่นอายุเดียวกันนะคะ หรือว่าขนาดรูปร่างคล้ายๆกับเรานะคะ อันนี้ก็คือการยกตัวอย่างของการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเพศและวัย ข้อที่สองนะคะ ก็ควรตรวจสุขภาพด้วยการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ตรวจสุขภาพฟันหรือโรคต่างๆอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทราบการเจริญเติบโตและความผิดปกติของร่างกาย ซึ่งทางโรงเรียนของเรานักเรียนก็คงจำได้นะคะ ซึ่งจะไม่ว่านักเรียนจะอยู่สายชั้นไหนปไหนนะคะ ซึ่งในทุกๆปีเนี่ยทางศูนย์สาธารณะ สิบแปด นะคะ ก็จะมีการมาตรวจ สุขภาพนักเรียนประจำปีเลยปีละหนึ่งครั้ง ตรวจฟันนะคะ อย่างครูเกตมณีก็คอยชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงให้นักเรียนทุกปีเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่เก้านะคะ ก็คือทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอทำยังไงบ้างเรามาดูกันนะคะ เช่นการทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสเช่นเล่นกีฬาเล่นดนตรีเป็นต้น ต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ ควรพักผ่อน ด้วยการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์ เช่นดูภาพยนตร์ อ่านนิทานนะคะ ไม่ใช่นอนเล่นแต่เกมนะ สามนะคะ เมื่อมีปัญหาหรือรู้สึกไม่สบายใจ ควรปรึกษาพ่อแม่ก่อนเลยนะคะ เพื่อช่วยแก้ปัญหานะ ข้อต่อไปนะคะ จัดสิ่งแวดล้อมในบ้านให้น่าอยู่นะคะ ช่วยกันทำนะคะ สมาชิกในครอบครัวต้องช่วยกันทำนะคะ ต่อไปนะคะ ก็มองโลกในแง่บวกนะคะ ก็คือมองในแง่ของด้านดีๆนะคะ รู้จักเห็นใจและให้อภัยผู้อื่นนะคะ นักเรียนอาจจะฝึกนั่งสมาธิให้จิตใจสงบบ้างก็ได้นะคะ อ่าเราก็มาถึงสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่สิบนะคะ มีสำนึกต่อส่วนรวมและร่วมสร้างสรรค์สังคมทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็หนึ่งก็คือทิ้งขยะในที่รองรับ และกำจัดขยะในบ้านทุกวัน โดยการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง และไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ อย่าง ถังขยะนะคะที่โรงเรียนนะคะ เวลานักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นในสีสันต่างๆ ดังภาพนะคะ สีแดงขยะมีพิษนะคะ สีเหลืองนี่ขยะรีไซเคิลนะคะ สีน้ำเงินนี่ก็ขยะทั่วไปนะคะ แล้วก็สีเขียวก็คือเศษอาหารนะคะ ก็คือแยกทิ้งให้ถูกถังนะคะ แต่ถ้าที่บ้านของนักเรียนไม่มีถังสีเหล่านี้นะคะ ถังขยะตามสีเหล่านี้ นักเรียนก็สามารถแยกขยะได้เองนะคะ โดยการอาจจะกำหนดหรือแยกถุงออกเป็นชุดๆไปนะคะ ก็สามารถทำได้ที่บ้านค่ะ อ่ะข้อต่อไปนะคะ ใช้น้ำและไฟอย่างประหยัดนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ทำให้เกิดมลพิษ ต่อสิ่งแวดล้อม เช่น โฟมพลาสติกนะคะ ในปัจจุบันนี้เราก็รณรงค์ในเรื่องของการใช้งดใช้ถุงพลาสติกนะคะ ก็โดยอาจจะนำกระเป๋าผ้ามาใช้แทนถุงพลาสติกนั่นเอง ส่วนข้อต่อไปนะคะ ก็จะมีส่วนร่วมในการ ร่วมทำกิจกรรม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ เช่น ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดแหล่งน้ำ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ช่วยกัน สำหรับวันนี้นักเรียนก็เรียนรู้ในเรื่องของความหมายของสุขบัญญัติ สิบ ข้อนะคะ ความสำคัญแล้วก็หลักที่ควรปฏิบัตินักเรียนก็สามารถย้อนดูคลิปได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะ แล้วก็ลองดูที่ว่า สิบ ข้อที่คุณครูสอนมาเนี่ย นักเรียนขาดข้อไหนไปบ้างนะคะ คุณครูก็อยากพยายามให้นักเรียนปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติทั้ง สิบ ข้อนี้ให้ได้ทุกข้อเลยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้มีร่างกายที่แข็งแรง นะคะ มีจิตใจที่ดี อารมณ์ดี แจ่มใสนะคะ ครอบครัวก็จะอบอุ่น มีความสุข แล้วก็จะมีสังคมที่มีความสุขด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิป นะครับ ย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลย แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคน รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันในช่วงของการเปิดเทอม สวัสดีค่ะ